แม่จะทำพินัยกรรมทั้งที อ่ะแล้วพี่บอกหยิบตรงนี้ผมยืนหน้านี้ไง โอเคได้
ส่วนคนเล็ก ถึงจะไม่ได้เยอะเท่าพี่ๆแต่ก็
มันตีพี่มึง
มาโอเค
คิ้วสองฝั่งเลย
แม่คนเล็กนะ
พี่จะ ขยับผม ผมผมผม
ผมโดนไหม
โอเค
ขยับขยับมา
ขยับมาที่เดิม
โอเค สามสองหนึ่ง
พี่ก็จะให้จ๋าทุยไอ้
พี่ไม่ให้เวลาใจ
พี่เราอะ
จ๋าพี่รับไม่ได้หรอก พี่จะไปอยู่กับแม่ ส่วนจ๋าดูแลลูกไปแล้วกัน
สามสองหนึ่ง
ส่วนจ๋าดูแลลูกไปแล้วกัน
ได้ไงอ่ะหนูต้องทำงานพี่เอาลูกไปสิ
พี่ก็ให้จ๋าได้มีเวลาดูแลลูกบ้างเพราะหลังจากเนี้ย จ๋าจะไม่มีโอกาสได้ดูแลอีกทุย บท
ขอตับตัวเองขอโทษ ไม่จริงอ่ะฉันไม่เชื่อจะอยากได้ยังไงหลักฐานอะไรก็ไม่มี
หลักฐานเบื่อขนาดเนี้ย
เอาไว้หลักฐานเป็นเบื่อ
เป็น
เป็นเบื่อ หลักฐานเป็นเบื่อขนาดเนี้ยเป็นเบียร์เป็นเบื่อ น้องอู้จากจังหวะ ถ้าเอมมี่เหม็นอ่ะก็ไปนั่งนอกบ้านมันนี่ ไม่เอาพูดดีอะไรเรา
ยามแล้วหนูปั้นอารมณ์มาแล้ว
นอกจากจะปวดท้องปวดหลังแล้วเนี่ย อารมณ์เขาไม่ใช่ปวดท้องปวดหลังแล้วเนี่ยคลิปโลหน่อย
สามสองหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ เปลี่ยนทางซะด้วย
อะไรของมันวะ
ไม่กินหรอ
มึงไม่ดูมันเลย
เออลืม
แม่คะบ้านสวยมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ลูกสวยมากเลยเออเธอฉันลืมตอบไปเลยอะ ฉันรู้นะว่าเธออะ ขอคลิปโลค่ะ ฉันรู้นะ ว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านของเธอแล้วก็เป็นเงินของสามีของฉันแถมยังเป็นชื่อของสามีฉันอีกทางทั้งที่เธอเนี่ยไม่ควรได้รับมันด้วยซ้ำ
บทเขาบทครับ
ไอ้หว่าตลกมาก
เอาเฮ้ย เอาไม่ไหวแล้ว
ฮะ
เห็นกระเป๋าผมไหม
เออ ไปนั่งก่อนไป เออปิดข้างใหม่
คลิปโล
คลิปโล
ไม่จริงนะคะไม่จริงนะคะคุณตำรวจ พี่นายกรรม พี่นายกรรมพี่มิงเขาเต็มใจยกสมบัติให้ฉันเลยไม่ได้ละ
แกเป็นขี้ข้าจะไปรู้เรื่องอะไร